ละว่าบัดนี้ว่าสิริมังคลากาศสิริราชธานีสิริศรีเมืองอุบล
การนี้เพลางายอาโนไทยคลายเมฆา เบยเบิกบูรพา อาจิมา รัศมียนแยงยาบาบาเพลิดเพลวพราวมา
ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี้อำเภอพิบูลมังสาหารมีส่วนร่วมในการที่ส่งเทียนพรรษาโบราณขนาดเล็กเข้าร่วมประกวด ซึ่งปีนี้เรามีอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะครับ ก็คือเรามีขบวนรำจากโรงเรียนพิบูลมังสาหาร มีขบวนแสดง บนรถ มีการเตรียมความพร้อมของนางรำเกือบร้อยชีวิตนะครับ มีการแสดงที่ยังอุบอุบไตไว้ก่อนนะครับ อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี และก็ทั่วประเทศนะครับมายนความพร้อมว่าเรามีความตั้งอกตั้งใจอย่างไรในการที่จะทำให้ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนี้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลครับสำหรับขบวนแห่เทียนของอำเภอพิบูลมังสาหารนั้นมีคิวแสดงในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ อยากให้ทุกท่านได้มาชมนะครับ ไม่อยากให้พลาด ถ้าพลาดแล้วจะคุยคนอื่นไม่รู้เรื่อง รับรองว่าจึ้งจริงๆครับ
เราว่าวันนี้ว่าสิริมังคลากาสิริราธานีสิริศรีเมืองอุบลภาษานบนอมพร้อมทั้งสาธุชนละวนละเวียนอังหล่นให้พ้นเอ
สำหรับการเข้าร่วมขบวนแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีของเรานะครับ โรงเรียนพิบูลมังสาหาร ภูมิใจและภาคภูมิใจอย่างยิ่งในการกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรอบ สิบสี่ ปีนะครับ รับรองทุกท่านจะได้พบกับสิ่งแปลกใหม่และก็ประทับใจนะครับ สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง พร้อมทั้งทั่วโลกนะครับ จะได้ พบกับพมนะครับ วงโปงลางศิลป์ไซเงินของเรา และก็นางรำของเรานะครับแล้วก็บทเพลงอันไพเราะที่แต่งขึ้นสำหรับงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของอุบลราชธานีของเราหนึ่งเดียวในโลกครับ Welcome to อุบลราชธานี Candle Festival แล้วพบกันนะครับ
ลายยนลายแยงลายยายลายยับลายโยลายยายตกแต่งแต่งจัดบัวระบานนานาการต้นเทียนเอออมล้อมใส่บุษบันตั้งเทินเดินสันห่วมงาน เมืองอุบล
สำหรับท่วงทำนองนะครับในคอนเซปต์งานในปีนี้ของเราใช้ขึ้นต้นด้วยทำนองการรำของเอกลักษณ์เมืองอุบลนะครับเป็นทำนองอุบลขึ้นต้นแล้วก็จะตามด้วยการขับร้องสารพันยะนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ศรีโคตบูรณ์แปลงฉบับแปลงทำนองแล้วก็จะยังมีการทำนองเปลี่ยนทำนองไปเรื่อยๆจนกลายเป็นลำมวยโบราณแล้วก็ยังมีสารวันของลาวใต้เราด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับให้กับ วงโปงลางศิลป์ไซเงินนะครับจากโรงเรียนพิบูลมังสาหารอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับพบกันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่งานแห่เทียนจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
งานแห่เทียนอุบลราชธานีปีนี้นะคะ พบกับจ๋าเกรินและน้องๆวงโปงลางสินไส้เงินนะคะ โรงเรียนพิบูลมังสาหาร
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกของหนูแล้วก็ครั้งแรกของน้องๆหลายๆคน แล้วก็นักดนตรีหลายๆคนค่ะที่เข้าร่วมในการแห่เทียนครั้งนี้ค่ะ
ฝากเอ่ยน้องทุกคนมาเมืองหนองเฟยาพีงานแห่เทียนอุบลของโรงเรียนพิบูลมังสาหารนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
อากาศนวลละมวลละเทียนละต้นใหญ่จังว่างดละงามหลายอันเทียนจันใต้ซองใส่เฮืองหองใส่ละเฮืองเฮืองผุนพองเถิดแมวผู้แนวคำลำ สาผาสิ่งอันแม่นมิ่งมังคลาถวยพระสัมมาถวยพระสัมมาเลิศคนละเลิศฟ้าล้ำสง่าในคำพระธรรม คนแผ่นคำละนบละนำเนียววอนจังยกยอมากอนอ่อนโอยด้วยถวาย เลียใส่ลาย ว่าวิ่งวอนไหวไหววางกลางจอผมเฮเห็นหอมล้อมเมืองเลซาน้อมขอบธรรมาผู้ซานบใสถวยตนเทียนใหญ่ ศรัทธาทั้งหลาย นำเอาเทียนใจ สลักไว้ ทาง